จ้าสวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะสวัสดีครับน้องถุงเงินสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
ครับพอแล้วครับก่อน
จ้าวันนี้น้องถุงเงินจะได้มาตักใส่บาตรค่ะ ข้าวสารอาหารแห้งนะคะพอดี พรุ่งนี้น้องถุงเงินไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้ คนเยอะค่ะ น้องถุงเงินไปไม่ได้ค่ะแม่แม่ค่ะวันนี้น้องถุงเงินเลยใส่บาตรอาหารแห้งวันนี้ค่ะ จ้า
เอาเอียงละหนึ่ง
อันนี้เขา
ไว้ใส่ละใส่ตาไปเลยเนาะ
อ่าใส่กระตาเลย อ่า
นั่งลงเลย
อ่านั่งรอลูกนั่งรอ
นั่งลงก่อน นั่งลงเลย นั่งลงดีดี ดีดีดีด้วย
ด่างกับพองด่างเนาะ
เอา เอ๊ะอีดังนะ
<laughs> ด่างกับพองด่างเด้ <laughs> ด่าง
เอา ตาดิ
จ้า อ่า
เอา เอาแล้วเอา
อ่า
เอา เอา เอา
จ้าวันนี้น้องถุงเงินใส่บาตรค่ะ
เอา เอา
ดูน้องน้องนั่งรับพร
อ่า
วันนี้ขอให้น้องถุงเงินจงมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ
โอ้เก่าเนาะ เอาเก็บตะกร้ากลับบ้าน
<laughs> อ่าเก็บตะกร้ากลับบ้านก่อนลูกเก็บตะกร้าลูก
เก็บไป เก็บไป
อ่า ถือเองสิลูกจะให้พ่อถือให้ทำไม
เอ๊ะ
<laughs>
มา
อ่า อ่า
เอา
ใส่เสร็จก็ถือตะกร้ากลับบ้านค่ะ
ไป โอ้ยดังกับจังมาน้ำคนดีดีเลยดัง
อ่า ถุงเงินถือตะกร้ากลับบ้านแล้ว
เอา
<laughs> ด่างกับพวงด่างเนาะด่างเนาะ ลัดหน้าลัดหลังอยู่ด่างกระเด็น
ไป
โอ้ <laughs> ให้ถือกลับบ้านขึ้น
ดังก็จะอีหยังอีดังวน ไป เอาถึงบ้านแล้วเอาไว้ก่อน
อ่าถึงบ้านแล
เดินต่อ้
วเอาตะกร้าไปเก็บลูกเอาตะกร้าไปเก็บก่อน อ่ากิน พาเดิน หลังจาก
เอา
ใส่บาตรเสร็จก็พาน้องเดินเล่นค่ะ
มาละ
อ่า เดินกิน ใบไม้ตามรั้วจ้ะ มากินไม้ไผ่
โอ้โห
เออ <laughs> อ่าอีดัง
ดัง ก็มาปล่อยเดินเล่นนะครับผมปล่อยเดินเล่นเนาะ หอยลูกก้อย เอา
อ่าทำไมไปเร็วจัง
มามามา มาลูกมา
อ่า
มามา เอ้ยด่างมากวน นั่นลูกอ่ะ
จะกินต้นอะไรเนี่ยมากินใบไผ่นี่ลูก อ่า
อืม
เอากินเล่นๆเนาะลูกเนาะกินดีๆลูก
อืม
บ่มีหน่อใหม่จ้ะหืม
อ๋อ ว่าเดินหน้าถอยหลังให้หลังที่นี่ยังเนี่ยอ้าว
อืม เออกินดีๆ
อ้าว
ดูเล่นดู
เออ
ดูเล่นใหญ่เลย
เฮ้ย
จะไปไหน
ดึงลงเอา มาเลยมา ไม่เหยียบมา
อ่า อ่าสำหรับคลิปนี้ค่ะ น้องถุงเงินฝากกดคุณแม่แม่ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ
เอา ไปที่
กดติดตามให้น้องถุงเงินด้วยนะคะ ดูน้องซ่อนแอบสิ อ่าจะได้ทำคลิปดีๆ ให้แม่แม่ได้รับชมค่ะ น้องถุงเงินฝากแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มา